อะไร ยาวเลย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเป็นวันที่ 14 กุมภานะคะก็คือวันวาเลนไทน์นั่นเองวันนี้นะคะมีกิจกรรมที่โรงเรียนของเราแจก iPad ค่ะให้กับนักเรียนทุกๆเอ้ยให้กับนักเรียนมปลายทุกๆคนนะคะคนที่ลงชื่อค่ะ
ไหนเลยจ้ะ
ไปค่ะเราไปดูกันเถอะค่ะ ดูสิตรงเลยเหรอ
ไปไหนต่อ
พี่ถ่ายตรงนี้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ จำไม่ได้ว่า ค่ะ เฮ้ยแบตกล้องหมด
เหรอ
ใช่แบตกล้องหมด เอ้ย บอกครูที่แบตกล้องหมด
ใช่เหรอไม่ใช่แกแค่แตะดู
เอาเหรอ
ใช่นี่ไงแบบ
อ๋อมองทางนี้ เอาแล้วเมื่อกี้มันยังถ่ายเมื่อกี้แปลว่าไม่ถ่ายเหรอ ตลกจังคุณต้องไปตัดออกแล้ว ถ่ายใหม่ได้ไหม
อะไรน้องเอ๋ย
โกโปรมา
สวัสดีค่ะครูอาทิตย์
ครูที่เลยล่ะทุกคน
ครูคิดบอกว่าให้เราเอากระโปรงมาถ่าย ทุกคนคะอย่าลืมไปซื้อดอกไม้ร้านเรานะคะ
อ๋อเออใช่ลืมไปเลยขายหน่อยร้านชื่ออะไร
ดอกไม้นะคะ199 บาทนะคะ199 บาทค่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ มีหลายสีมากๆค่ะสีชมพูสีฟ้าสีขาวสีเหลืองสีแดงล่าสุดมาใหม่นะคะ และล่าสุดยังมีผอ.นะคะผอ.เสื้อสึกจินดาศรีเป็นคนซื้อดอกไม้ร้านเราทุกคนในราคา250
อันนี้ อันนี้ร้านนี่ร้าน
บาทนะคะ นี่นะคะเป็นร้านสามารถเข้าเลยนะคะ H L H
H A
HASTANGKA
K
ค่ะ หาได้ค่ะทุกคนนะคะ199
T A
บาทนะคะ นี่ค่ะ มีแบบนี้ด้วยนะคะ ราคา 49 บาทค่ะ เป็นแบบช่อเดซี่มีค่ะ เขียนคำได้ค่ะ และต่อไปนะคะ นี่ แมสมากค่ะคุณแม่ค่ะ
ตอนต่อไปนะเดี๋ยวเราไปดูการแจก iPad กันดีกว่านะ
จะได้คีย์บอร์ดและปากกานะคะ เดี๋ยวรอเครื่องนิดนึงเดี๋ยวตาม
พูดอะไรหน่อยค่ะ
อะไรนะ
พูดอะไรหน่อยค่ะ
ไม่พูดอะไรค่ะเป็นไทยอันนี้ได้ iPad นะคะทุกคน
อืม
อันนี้ผู้ปกครอง
วันนี้นะคะเราจะพามาดูแจก iPad ในห้องม .4/2 นะคะเอาเหรอ
พูดไปแล้วค่ะพูดไปแล้ว ใช่เดี๋ยวพูดอีกพูดอีกพูดอีก
นี่นะคะดูบรรยากาศนะคะ คือผู้ปกครองอ่ะดีใจเราก็ดีใจ
ใช่ค่ะเราดีใจ
นะคะ
ได้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
จะเป็นคีย์บอร์ดกับปากกา
ตอนนี้จะได้เป็นคีย์บอร์ดกับปากกาก่อนนะคะ เย้ สัมภาษณ์หน่อยค่ะเป็นไงบ้างคะ
คะ
วันนี้เป็นไงบ้างคะรู้สึกไงคะ
รู้สึกง่วงนอน
อ๋อไม่ดีใจเหรอได้ iPad
ดีใจ เย้
สัมภาษณ์เลยค่ะ
ว่าไงคะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวเราไปหาครูทิพย์กันเอ๊ะครูทิพย์ไปไหน ครูทิพย์ไปเดี๋ยว อุ้ยครูคะ
ยัง
อ๋อยังค่ะยัง
ค่ะยัง ยัง
แต่เมื่อกี้ติดตัวโตอุ้ยเหลว ของ4/2นั่นเองนะคะ อืม เย้ เย้
ดูตรงไหนคะ นี่นะคะคือ iPad ของเรา ดูตรงไหน
ดูตรงนี้ เลขเนี่ย number เนี่ย
นี่เหรอ F เหรอ
เออ number เนี่ย
FG ไหม FG
เขียนเองเลย
ปิดยังไงเห็นไม่เป็น
ปิดยังไงอ่ะ
เอาไปเดินถ่ายห้องอื่นได้
จริงเหรอ
ใช่
ถ่าย จริงเหรอให้ไป
ไม่ต้องอย่าหายกล้อง
แล้วปิดยังไงอ่ะ เดี๋ยวเราไป อันนี้ก็จะเป็นพี่ม.5นะคะ ห้องพี่ม.5เราถ่ายได้ไหมเนี่ย อาจจะได้ แต่มันปิดกล้องยังไงพี่กล้องมันปิดกล้องยังไง
พ่อแม่มาฝั่งนี้ด้วย
กล้อง
กล้อง
อันนี้อะไร
ปิดยังไง
ปิดกดค้าง
ใช่ พี่กดสิ มัน6 นาทีแล้วอ่ะ